เขารู้ศิลปะแต่เรื่องทางวัตถุ เดี๋ยวนี้เป็นเรื่องศิลปะทางจิตใจ แล้วก็เป็นชนิดที่ละเอียดประณีตสุขุมอย่างยิ่งด้วยนั้นเขาจึงไม่รู้ ยอดของศิลปะคือวิธีที่ทำให้ไม่รู้จักทุกข์ วิธีที่เราทำให้ไม่รู้จักกับความทุกข์นั่นคือยอดของศิลปะ ศิลปะอื่นเป็นศิลปะบ้าบ้าบอบอเสียเวลา แต่ก็นิยมกันนัก หลงไหลกันนักในเรื่องศิลปะ ไอ้ศิลปะที่แท้จริงคือทำอย่าให้เป็นทุกข์ได้นี่เขาก็ไม่เคยสนใจ นี่คือความโง่ของมนุษย์ในโลกปัจจุบัน ที่พูดกันในแง่ของศิลปะ ของดีของวิเศษของละเอียดของประณีตของทำยากของน่าสรรเสริญมันอยู่ที่นี่ ไม่ใช่อยู่ที่ศิลปะที่เขากำลังหลงไหลกันมันเรื่องบ้าบ้าบอบอไม่ดับทุกข์ได้ งั้นเราเป็นศิลปินกันบ้าง สามารถที่จะมีสติมีปัญญา อยู่ที่เนื้อที่ตัวรวดเร็วทันแก่เวลา ไม่เกิดความอยากด้วยความโง่ไม่เกิดยึดถือด้วยความโง่ ถ้าเราจะต้องการด้วยสติปัญญา นี่ก็สำคัญมาก ที่ว่าเขาไม่รู้กันและในโรงเรียนก็ไม่ค่อยสอนไม่แยกสอน ในโรงเรียนก็สอนอย่างโง่ๆ เพราะถ้าอยากแล้วก็เป็นกิเลสตัณหาทั้งนั้น จนคนปฏิบัติกันไม่ถูก กิเลสตัณหาความอยากมันอยากด้วยความโง่ จึงจะเป็นกิเลสหรือเป็นตัณหาหรือเป็นโลภะ แล้วก็ให้เกิดทุกข์แหละ ที่เราต้องการด้วยสติปัญญานี่ มันไกลกันลิบ เช่นคนหนึ่งต้องการเงิน ต้องการทรัพย์สมบัติ ด้วยสติปัญญา ด้วยเหตุผล ด้วยความคิดที่สุขุมรอบคอบ มันก็ไม่เผาลนจิตใจอะไร แต่ถ้าคนหนึ่งมันต้องการด้วยกิเลสตัณหาด้วย ความอยากที่โง่แล้วมันก็เผาลนทันทีที่อยาก เพียงอยากจะมีเงินนั้นก็เผาลนแล้วเพราะมันอยากด้วยความโง่ แต่ถ้าอยากด้วยสติปัญญามันรู้เป็นความต้องการตามปกติด้วยเหตุผลว่าต้องอย่างนั้นอย่างนั้นเราจึงควรต้องการมันก็ไม่เผาลนอะไร เราคิดหาทางทำไปทำไป โดยที่ไม่ต้องมีกิเลส ก็มีเงินได้โดยที่ไม่ต้องเป็นทุกข์ อยากด้วยความโง่พอลงมืออยากก็เป็นทุกข์ไปทำอยู่ก็เป็นทุกข์ได้มาก็เป็นทุกข์กินเข้าไปก็เป็นทุกข์เพราะมันมีความโง่อยู่ตลอดเวลา นั้นรู้จักแยกกันเสียดีๆว่า ด้วยความโง่หรือว่าด้วยความฉลาด คือด้วยวิชาหรือด้วยอวิชชา เช่นเราสัมผัส ด้วยตาหูจมูกลิ้นกายใจสัมผัสอะไรเข้าไปน่ะ มันสัมผัสด้วยความโง่หรือว่าสัมผัสด้วยความฉลาด ถ้าสัมผัสด้วยปัญญาด้วยวิชามันก็ไม่เป็นไร ถ้าสัมผัสด้วยความโง่ มันก็เป็นทุกข์แหละ มันก็มีความอยากมีความต้องการด้วยความโง่ อยากต้องการด้วยความโง่เป็นทุกข์ทันทีแล้วทำไปทำไปก็เป็นทุกข์ตลอดสาย แค่สัมผัสด้วยปัญญา มันก็เป็น ความรู้สึกด้วยปัญญา ถ้าต้องการสิ่งนั้นก็ต้องการด้วยปัญญา มันไม่มีความโง่ มีแต่ปัญญารู้อะไรเป็นอะไรอยู่เสมอ มันก็ไม่หลงยึดถือมันก็ไม่เป็นทุกข์ เมื่อสัมผัสก็สัมผัสด้วย ปัญญา เมื่อเกิดเวทนาก็เป็นเวทนาด้วยปัญญา เมื่อเป็นความต้องการก็ต้องการด้วยปัญญามันไม่เป็นตัณหา เมื่อไม่เป็นตัณหามันก็ไม่เกิดอุปาทานอย่างที่ว่ายึดถือด้วยความโง่ มันกลายเป็น ต้องการด้วยปัญญาแล้วก็ทำไปด้วยปัญญา ควบคุมทุกอย่างเป็นไปด้วยปัญญา และไม่มีความทุกข์ ต้องการเงินก็ได้เงินต้องการชื่อเสียงก็ได้ชื่อเสียงต้องการความสุขก็ได้ความสุข โดยที่ไม่ต้องเป็นทุกข์ นี่ประโยชน์ของธรรมะมาอยู่ที่ตรงนี้ คือดับทุกข์ได้ด้วย แล้วก็ให้ได้สิ่งที่ควรจะได้นั่นโดยง่ายด้วย ชีวิตการงานของฆราวาสไม่ต้องเป็นทุกข์ แล้วก็ได้รับประโยชน์ตามที่ฆราวาสควรจะต้องการด้วยโดยไม่ต้องเป็นทุกข์มันดีอย่างนี้ ข้อที่หนึ่งไม่ต้องเป็นทุกข์ข้อที่สองการงานมันสนุก มันก็ได้ประโยชน์ตามที่ควรจะได้โดยที่ไม่ต้องเป็นทุกข์ ประโยชน์อันใหญ่หลวงสูงสุดมหาศาลของพระธรรมมันอยู่ที่ตรงนี้ ฉะนั้นเมื่อคุณจะสึกออกไปคุณควรจะเอาไปด้วยให้ได้ ประโยชน์อันใหญ่หลวงมหาศาลของธรรมะ มันจะคุ้มไม่เป็นทุกข์ เพราะมันจะช่วยได้ตามที่ต้องการโดยสนุก ถ้าไม่ได้อย่างนี้ก็คือไม่ได้ประโยชน์ของธรรมะไป ใครจะได้ หรือไม่ได้ก็ไปรู้เองเถอะไปรู้กันเองในอนาคต ถ้าคุณได้ธรรมะจริง ธรรมะตัวจริงนะไม่ใช่ธรรมะบันทึก คุณก็จะประสบความสำเร็จในข้อนี้ ชีวิตไม่เป็นทุกข์ ก้าวหน้าไปในทางที่ ควรปรารถนา มีชีวิตมีลมหายใจโดยไม่ต้องเป็นทุกข์ มาคิดดู อะไรมันจะดีกว่านี้มันไม่มีแล้ว ไม่มีอะไรจะดีกว่านี้แล้วสำหรับมนุษย์เรา คือสิ่งนี้ทำให้ไม่เป็นทุกข์ไม่ต้องเป็นทุกข์ ถ้าต้องการจะได้อะไรก็จะได้ตามที่ปรารถนาโดยที่ไม่ต้องเป็นทุกข์ นี่คือตัวธรรมะที่แท้จริง ขอให้ ไปพยายามอย่างยิ่ง จนรู้จักสิ่งนี้จนเข้าถึงสิ่งนี้จนใช้สิ่งนี้เป็นประโยชน์ได้ เดี๋ยวนี้เราจะเคยอ่านหนังสือจบเป็นเล่มๆหรือหลายสิบเล่มแล้วก็ได้แต่ยังไม่ถึงตัวนี้หรือสิ่งนี้ ซึ่งจะต้องไปอ่าน ดูที่ตัวความทุกข์ หรือจะพูดว่าดูที่ร่างกายและจิตใจนี่ก็ได้ ต่อไปนี้คุณจะต้องไปอ่านที่ร่างกายที่จิตใจที่ความรู้สึกของจิตใจ ที่ความเป็นไปในทางจิตใจ แทนการอ่านที่หนังสือหรือฟังคนพูดเช่นผมกำลังพูดอย่างนี้เป็นต้น มันไม่ช่วย ให้สำเร็จได้ คุณต้องไปอ่านจาก ตัวร่างกายตัวจิตใจ ตัวการงานตัวความทุกข์ที่เกิดขึ้น แล้วก็มีเหตุให้เกิดความทุกข์ติดอยู่ที่นั่นแฝงอยู่ที่นั่นด้วย ต้องไปจับตัวมาอ่านให้หมด ที่นี่จะจัดการกับมันได้ เรียกว่าไม่เสียทีที่ได้บวช บวชได้รับสิ่งดีที่สุดสูงสุดจากการบวช คือสิ่งที่จะเอาไปแก้ปัญหาได้หมดตลอดชีวิต และชีวิตจะสูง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 ขึ้นไป จนมันจะเบื่อหน่ายการเป็นอยู่อย่างโลกโลก มันจะกลับออกไปมีชีวิตเพื่อเป็นพระอรหันต์ในอนาคตก็ได้ แต่ยังไม่ต้องพูดข้อนี้ เอาแต่ว่าเมื่อจะกลับออกไปเป็นฆราวาสนี่ก็ขอให้ไปเป็นฆราวาส ที่ดีที่สุด เป็นอริยสาวกของพระพุทธเจ้ามีชีวิตอยู่โดยไม่ต้องเป็นทุกข์ แล้วก็เจริญก้าวหน้าในการงาน ที่เป็นประโยชน์ทั้งแก่ตนเองและผู้อื่น ประโยชน์ประเทศชาติศาสนาประโยชน์แก่โลกทั้งโลกด้วยก็ยิ่งดี เกิดมาทีหนึ่งมันทำประโยชน์มากถึงขนาดนี้ ไม่ใช่ว่าประโยชน์ตัวตนคนเดียวหรือเพื่อลูกเพื่อเมียสองสามคนนะ มันเล็กเกินไป มันไม่มีค่าอะไร เอาละเป็นนั้นว่าผมพูด โดยหัวข้อ ใหญ่เป็นประมวลใหญ่หมดของ ระบบธรรมะเนี่ย คือระบบของธรรมะ เมื่อประมวลกันให้หมด เอามา ย่นย่อ เอาแต่ใจความมันก็เป็นอย่างนี้ จากใจความนี้ขยายออกไปเป็น 84,000 ข้อก็ได้ เพราะว่าอันนี้มันย่อออกมาจาก 84,000 ข้อ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าไม่พูดเรื่องอื่นนอกจากเรื่องความทุกข์กับความดับทุกข์ ก็แจกรายละเอียดของความทุกข์ของเหตุให้เกิดทุกข์ของความดับทุกข์ ของทางถึงความดับทุกข์เป็นข้อปลีกย่อยโดยละเอียด นับได้หมื่นหมื่นข้อ อย่างที่เราเคยได้ยินว่า พระธรรมของพระพุทธเจ้านี่มี 84,000 พระธรรมขันธ์ 84,000 ข้อ เมื่อแยกเป็นประเด็นย่อยๆ แต่พอสรุปแล้วเหลือเพียงสองข้อคือความทุกข์กับความดับทุกข์ และความทุกข์ก็คืออย่างที่ว่านะ มันเพราะมันยึดถือ และความดับทุกข์ก็อย่างที่ว่าคือไม่ยึดถือ ท่านจึงสอนว่าสิ่งทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ว่าเราว่าของเรา นั่นฝ่ายดับทุกข์ ถ้ายึดมั่นถือมั่นเมื่อไรก็เป็นทุกข์เมื่อนั้นนั่นเป็นฝ่ายที่เป็นความทุกข์ หวังว่า คำพูดสองสามคำนี้ จะเข้าไปแจ่มแจ้งส่องแสงจ้า อยู่ในจิตใจ ของท่านทั้งหลายทุกๆองค์ที่ทุกๆตนที่จะสึกลาสิกขาไป ถ้าหลักเกณฑ์อันนี้มันยังแจ่มแจ้งอยู่ในใจแล้วมันจะคุ้มครอง ยิ่งกว่าพระเครื่อง ยิ่งกว่าอะไรหมด มันจะคุ้มครองไม่ให้เกิดความทุกข์ ไม่ใช่มันดำเนินไป ในทาง จุดหมายปลายทาง คือเป็นมนุษย์ที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น พร้อมกับความทุกข์น้อยลงน้อยลงน้อยลง อยู่โดยไม่ต้องเป็นทุกข์ ก็เป็นดีที่สุดสำหรับมนุษย์ และอย่าลืมว่าพอความทุกข์มันวี่แวว อะไรออกมาแล้วตวาดให้กลับไป เราไม่ได้เกิดมาเพื่อความทุกข์ ถ้ากูเกิดมาเพื่อความทุกข์ก็เกิดเป็นหมาจะดีกว่า เพราะหมามันยังทุกข์น้อยกว่ามนุษย์ แล้วผมคิดว่าโดยหัวข้อโดยใจความมันมีเพียงเท่านี้ ก็ขอยุติ การพูด